สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ Khwanta Robox นะคะ วันนี้เราก็จะไปทำภารกิจนะคะ เราก็จะ ไปสร้างบ้านกันก่อนนะคะ ไปสร้างบ้านกัน
นี่สถานีตำรวจแล้วเขาแต่งตัวก่อนจะไม่ได้แต่งตัวเลย
สร้างบ้าน
ชุดตำรวจเราจะ
นะคะ
สีนี้กว่าเท่กว่า
ไปค่ะ เดี๋ยววาร์ปไปเลยนะคะ
เราไม่ซ้ำใคร
เราจะสร้างบ้านตรงไหนดีนะขึ้นไปข้างบนได้ใช่ไหม
นี่ครับ มีปืน
เราสร้างบ้านตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
ไปจับเลยนะครับจับกันเลย
สร้างบ้านกัน เอาบ้าน
หาจับคนร้ายกันก่อน
ไหนดีนะ
เจอคนร้ายหนึ่งคน
บ้านตรงนี้
รับจับกันเลยนะครับพี่น้องไป
ไปดูในบ้านกันนะคะ
จับ จับได้ไหมโอ้โหนี่คือการจับ
ดูในบ้านกันเล
จับโจรของผมนะครับ
ย
นี่หนึ่งคนแล้วจับโอ้โหคนสวยจับไม่ได้เอาอีกคนนึง ดีครับวันนี้
นี่นะคะ อันนี้โรงรถของเรา
เฮ้ยติดติดติดบั๊กติดบั๊ก
ไปกันขึ้นไปเดินขึ้นไปบนบ้าน
เฮ้ย เฮ้ยติดบั๊ก
อันนี้คือห้องน้ำสิ
ไม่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 ติดบั๊กแล้วไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนอน
นี่ครับมีทางลัดออกไหมไม่มีมา
ห้องนอนที่เราจะนอนห้องนี้ มีห้องนี้เป็นห้องของ ใครไม่รู้
ไม่ไม่ดี ติด
เปิดไฟไหม
เนี่ย
ไปค่ะ
บั๊ก
เปิดไฟข้างล่าง นี่นะคะ นี่เป็นห้องนอนห้องที่สาม
ว่าจับ
ห้องห้องที่สามนะ
จับคนร้าย
ห้องนอนมีสามห้อง ห้องน้ำมีด้วย
คนร้ายอยู่ไหนฉันจะจับคุณด้วย
นะคะ เดี๋ยวไปนับห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำมีห้องที่หนึ่งนะคะ
ร้ายจับผมตอง จับได้หนึ่งคนแล้วฉันขอต้องรีบรับตัวครูรับตัวแง
ห้องที่สองค่ะ
โอ้ไม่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  ไม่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  กระตุกกระตุกกระตุก
ห้องน้
จับลูกค้าก่อนจะหนี
ำ
ว้า จะหนี
ห้องน้ำมีสองห้องนะคะ
โอ้ย
ก็คือห้องข้างบน เดี๋ยวเปิดออก
โอ้ยเฮ้ย
เปิดประตูนะคะ
ไม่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 
นี่ค่ะ มันมีอ่างน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีสนาม
เราจับคนร้ายก่อน
แล้วก็มีที่นั่งเอาไว้ตั้งแคมป์เพื่อนๆนะคะ
คนร้ายไม่เข้าคุกวะ
นี่นะคะ ก็ประมาณนี้
จับชนะนี่เราจับได้แล้วจับโคตรยากจับคนครับชื่อว่า
รีวิวการอยู่ในบ้าน อันตรงนี้เป็นห้องครัวแล้วตรงนี้เป็นที่ทานอาหาร
ไปจับผู้หญิงใครหมดเลย
นะคะตรงนี้ก็เป็นที่นั่ง
จับ สังใคร นี่ติดคุกติดคุกติดคุกติดตาราง
ที่นั่งดูทีวีลืมเปิดทีวีค่ะ เปิดทีวีก่อน
ติดคุกเสร็จโอ้โหหนูทำอะไรผิดฉันจะจับ
นี่ค่ะ เปิดทีวีแล้วแล้วก็มานั่ง
เราไม่ต้องสนใจคนพูดนะ
ไปดู นี่ค่ะ
โอ้ย
ดูค่ะนี่คุณฝนตก
แม่กระตุก
โอ้ อันนี้ก็เป็น
โอ้ยเย่ จับไปสองลายแล้วเว้ย
แปรงฟันเด็กหรือเปล่านะคะ ก็ไม่รู้ แล้วก็ปิดทีวีก่อน นี่ค่ะ ออกไปข้างนอกกันนะคะ ออกไปข้างนอกกัน เปิดประตู แล้วก็กลับไปล็อกประตูค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ เราก็จะ เอา จักรยาน ไม่แน่ก็สเก็ตบอร์ดก็ได้นะคะ จักรยานสีเหลือง ไปค่ะ ลงไปซื้อของ ลงไปซื้อของกันนะคะ ก็ไปซื้อของกิน ไปซื้อของกินกระโดดกระโดด นี่นะคะ สามารถทำแบบนี้ได้ เราก็จะมากินแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็จากตรงนี้ แฮมเบอร์เกอร์ไม่รู้ว่าเปิดร้านหรือเปล่านะคะ เราก็จะมา กิน โอเคนะคะ ก็เปิดปกติดี อันนี้เป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องทำครัวค่ะ มีอันอาชีพแล้วนะคะ เราไม่ได้ทำเราก็ ไปค่ะ เราก็แค่มาให้ดูเฉยๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อย
จะมาเล่น
ไปซื้อละกัน
นี่ผมเล่นเป็นตำรวจขับรถจักรยานเลยมา
นี่ค่ะ แล้วก็ไปกัน
ก็เปลี่ยนรถดีกว่า
ไปที่โรงเรียนกัน เอ้ย ไปบ้านก่อน ไปแต่งตัวเป็นนักเรียนก่อน
ได้ยินเสียงตำรวจ
แต่งตัวเป็นนักเรียนก่อนนะคะทุกคน ไปนะคะ ไปบ้าน
นี่ลูกสาวตำรวจเขาแต่งตัวก่อนจะได้
นี่ค่ะ
สีนี้ดีกว่าเท่กว่า
นี่ค่ะ เสร็จแล้วไปข้างบนค่ะ เดี๋ยวขอปิดประตูด้านหลังก่อนนะ
นี่ครับเราต้องจับหญิงคนนี้กับชายคนนี้นะครับบัตร เรามีหน้าที่นี้เราที่จับ
นี่ค่ะ ไปค่ะ เข้าห้องน้ำขอว้าไปตอนแต่งตัวเสร็จนะคะ นี่ค่ะใส่ตัวเสร็จแล้วนะคะ ไปกันค่ะ ไปโรงเรียน ตอนนี้ก็น่าจะมืดแล้วเนาะ เรามีเรียนมืดนะคะ ล็อกบ้านก่อนค่ะ ก็เอารถ รถมอเตอร์ไซค์ ไปค่ะค่อยๆนะคะ เราขับรถไปเอง ไปนักเรียนนักเรียนค่ะ โอ้ยรถ นี่ค่ะถึงโรงเรียนแล้วเลยบ้านเราไม่แค่ เราไม่กี่อะไรนี้นะคะ เราก็จะจอดตรงนี้ ล็อกรถก่อนค่ะ ไปค่ะ นักเรียนนะคะ อันนี้ล็อกเกอร์ของเราแล้วก็ ไปค่ะ นี่ค่ะ เราอยากไปเรียนภาษาอังกฤษ เรียนภาษาอังกฤษห้องไหนเนี่ย ก็มาโรงเรียนวันแรกไง อันนี้ห้องดนตรี ขอเดินตามหาก่อนนะคะทุกคน
เล่นเป็นตำรวจ เล่นเป็น
What do I do อืม
ตำรวจ
สั่ง นี่ค่ะ มานั่งเรียนกัน จึ๊บขอวันขอว่าอันนี้คือคาบคณิตเหรอคะ คาบคณิต มาไปทำงานที่ห้องกันก่อน ทำงานที่ห้องเรา อันนี้ ห้องภาษาอังกฤษนี่นะคะ ประมาณนี้ไม่มีเพื่อนเลย เพราะว่าเรามาโรงเรียนคนเดียว แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ
พี่น้องส่งผมก่อนแป๊บเดียว
นี่ค่ะ เป็นอันนี้ที่ว่ายน้ำ อยู่ด้านหลังสุดเลย แล้วก็ไปค่ะ อันนี้เป็นอันนี้วิชาดนตรีมั้ง น่าจะประมาณนี้ เราก็จะมาดูห้องหลายๆห้องนี้คือห้องของ คุณครู หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เราก็จะไปหาห้ เราอยู่ด้านบน ห้องทำงานของเราอยู่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะเจอแล้วห้องวาดรูป ห้องวาดรูปใช่ไหมคะ เราก็มาวาดรูป นี่ค่ะ วิชาวาดรูปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะได้แล้วเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ มันจะออก ขอรับนะคะ นี่ค่ะ จะมีเสียงรบกวนนิดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นของพวกเราเองนะคะ ของเพื่อนเพื่อนเราเราก็จะมาเล่นวิชาดนตรี ไปค่ะ ไปข้างนอก เลิกเรียนแล้วค่ะ เราก็จะไป ข้างนอกกัน อุ้ยมืดแล้ว ต้องรีบไปนอน ไปค่ะ ก็เราขี่รถไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็ ไปค่ะ กลับบ้านกัน ไปค่ะ ไปนอน ไปนอนกัน อาบน้ำก่อนนะคะ แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้ว นี่ค่ะอาบน้ำเสร็จแล้ว เปลี่ยนทรงผมกัน เปลี่ยนทรงผม เอาเป็นทรงผมเรียบง่ายนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ไปกันนะคะไปนอน เราจะนอนอยู่ด้านบน นี่เป็นห้องนี้นะคะ นอนเลยนะคะ นอนไม่หลับ ไปดีกว่า นั่งเล่นคอม ทำงานต่อดีกว่า อันนี้แหละงานที่ครูสั่งให้ทำ ใครที่มาดูช่องนี้ก็ฝากกดติดตาม กด ไลค์ แล้วก็กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็ ตีหนึ่งแล้วอ่ะ ยังไม่นอนอีกอ่ะ ง่วงแล้วอ่ะ
แม่น้องว่าอะไร
อืม
ไม่อายเหรอ
เออเออ นี่ค่ะ ดูมือถือก่อน แท็บเล็ตดีกว่า ดู ไอแพด นี่ค่ะ ไปนอนดีกว่า อืม เปิดหน้าสิคะ
อาบน้ำหน้าร้านเลยเหรอ คนลุกป่ะ
ไปค่ะ มา
ไอ้กาวไอ้กาวกาว
นี่ค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ sorry นิดนึงนะคะ เตรียมของเตรียม ไปค่ะ ตื่นแล้ว ฮะตีสี่แล้วจะเช้าแล้วไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวดีกว่าแต่งตัวเสร็จแล้ว โอ้ย รีบไปดีกว่าเดี๋ยวจะสายเอา เดี๋ยวจะสายเอา รีบไปเร็ว ตีห้าแล้วเนี่ย ไปที่โรงรถ รีบไปดีกว่า รีบไปแล้ว ว่าไปโรงเรียนเลยนะ เฮ้ยลืมไปใกล้ถึงโรงเรียนแล้วต้องรีบไปซื้ออาหารกินเยอะก่อนยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย ยังไม่ได้ทานข้าวเช้ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
จากคลิปที่พี่เจิดให้เม้นอีโมจิสีเขียวไปบางคนก็บอกว่ายากมาก
อื ม
บางคนก็บอกว่าให้เม้นสีอื่นบ้างอ่ะถ้าอย่างนั้นเอาสีฟ้านี่แหละทุกคนเพราะว่าพี่เจิดมีเสื้อสีฟ้าเมื่อกี้เป็นเสื้อของพี่เจิด
ซื้อที่นี่แหละ นี่แหละ อื
เค เอฟซี
ม
เนี่ยแหละนี่ครับดูบอกเลยตัวนี้ขายดีมากแล้วก็ลายสวยมากวันนี้ทุกคนไม่ต้องซื้อก็ได้แค่ทุกคนเนี่ยเม้นอีโมจิสีฟ้ามาใครที่เม้นอีโมจิสีฟ้าได้เยอะที่สุดขอเอาแบบอีโมจิไม่ซ้ำกันนะก็รับเสื้อตัวนี้ไปเลยแต่ว่าอย่าลืมกดติดตาม
เนี่ย เนี่ย นั่งกินก่อนละกัน รอ ว่าไปตอนทานเสร็จนะคะ ทานเสร็จแล้วรีบไปดีกว่า เดี๋ยวจะสายเอา เจ็ดโมงแล้ว
ว่าคือในทำอย่างนี้
ไปค่ะ โอ้ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ไปกันค่ะเข้าเรียนกัน เอา ไปกันค่ะ ไปเรียนห้องภาษาอังกฤษ ห้องภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่างนะคะ <coughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปฝึกอันนี้ก่อน เราก็จะเขียนให้เพื่อนเราก่อนนะคะ
เข้ามานี่ นี่นี่ดิ
แปดโมงแล้วว่า
มานี่
ไปเข้าแถวดีกว่า
วิ่งอ่ะวิ่งอ่ะ
ไปเข้าแถว เดินไป เข้าแถวหลังโรงเรียน วับนะคะ
เฮ้ย เจอทั้งหนาวเนี่ย ก้าวพี่เจอไปเนี่ย เคยเจอนะ
มีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ มาที่สนามฟุตบอลกันก่อน ระหว่างเช้ามาวอร์มร่างกายค่ะ
ก้าวเต้นอย่างนี้ เต้น ก้าวเดี๋ยวเต้น เต้นก้าว พี่ชอบดูมวยนะน้องใช่ไหม นี่มวยทั้งนั้นเลยก้าวดิ
ไปค่ะเข้าโรงเรียนกัน
ก้าวดูมวย
วันนี้มีเรียนว่ายน้ำเราก็ต้องไปเปลี่ยนชุดที่ห้องน้ำกันก่อนนะคะ ห้องน้ำก็ไม่ค่อยมี ไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ ใช่ค่ะไม่รู้
เฮ้ย
ห้องน้ำไม่มีหรอก
เจอแต่แบบเนี้ย นี่ตัวนี้สุดละ ไอ้ก้าวต้องแต่งแบบนี้ <laughs> ก้าวต้องแต่งแบบตัวนี้ หัวก้าวเลยอ่ะ
มีเสียงรบกวนนะคะ
ตัวนี้คือก้าว
เปลี่ยนห้องนี้นี่แหละ
นี่หมายปนให้ปูแต่งตัวนี้ถ้าพี่ปูแต่งตัวนี้อ่ะปน
อันนี้พี่เต๋า
ไม่ใช่อันนี้พี่ อันนี้ขวัญ
อันนี้น้อง นี่ค่ะแต่งตัวเส
โคโจไม่ใช่ของมั่วคาราชิอ่ะ
ไปกัน
ใช่น้องชอบดู
มาเรียนว่ายน้ำกันค่ะ
มันชื่อคาราชิยังไม่รู้ชื่อมาเลย ไม่ได้ชื่อโคโจเนาะ
นี่ค่ะ
ไม่น้องติดโกโจ
ก็ไปดูโคโจดิไม่ใช่โคโจ
ไม่น้องก็ชอบดูนั้นอะ
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
จำไม่ได้
เอาเมื่อกี้เพิ่งบอกไปนะ
อะไร
ลืมไวจังวะ
ไม่ช่วงนี้น้องดูแต่นะ
ได้แม่งหลอกให้เขาเข้ามา
เพื่อ
อยากไปดูไอ้เด็ดเด็ดตรงเนี้ย
ทำไมวะ
มันเด็ดเลย
เพื่อนน้องมันเป็นอะไรวะ
เฮ้ยอย่างนี้ชอบชอบชอบ เนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยมา โอ้ไม่ดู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 
ไอ้นอน เป็นไร ไปอยู่ไหนอะ ทำไมวะ อืมโทรมาหากูด้วยโอเคป้าถ้าไปกรุงเทพแล้วอะ
ว้าขนม
เจอกันเพื่อน ไปหาใครกรุงเทพ ไปเที่ยวไง
สระก็เล็กมาก ประมาณนี้
เคเคเค เอาไปเที่ยวใส่เลย ไปดู นารูโตะดีกว่า
เราก็ นั่งค่ะ เหนื่อยมากค่ะ
นารูโตะ
ไปกันค่ะ แต่งตัวกันนะคะ
การถ้าเจอผีนี่กล้าหนีไหม
เออ
ถ้าเจอผีเนี่ย
เจอผี
วันนี้กล้าหนีไหม
ไม่หนี
นี่นะคะมาเปลี่ยนชุด เป็นชุดเดิม นี่ค่ะเสร็จแล้ว บ่ายหนึ่งแล้วนะคะ เฮ้ยเที่ยงมาละไปทานข้าวดีกว่า อ่า ใช่ เราก็จะกลับไปที่บ้าน เพราะที่โรงเรียนนี้ไม่มีโรงอาหาร นี่เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอ่ะ ไปค่ะ มาบ้าน เพื่อที่จะมาทานอาหาร แล้ว อันนี้เรามาเรียนต่างจังหวัดนะคะ คือขึ้นไปทำไม เอากั้นก่อนสิ อยากกินแอปเปิ้ลอร่อยกินบานาน่าดีกว่า กินบานาน่า อยากกินบานาน่า อยากกิน อยากกินบานาน่า อยากกินบานาน่า เอออร่อยมีไม่บอกสูตรด้วยนะทุกคน ไปดูตู้เย็นกันค่ะ กิน อะไรเอากินพิซซ่า กินพิซซ่าดีกว่า เฮ้ยไอติมก็มี ไอติม ไอติมอุ้ยได้ไอติมแล้ว ไปค่ะ ไปโรงเรียน ไปค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะเราสามารถเก็บไอติมที่โรงเรียนได้ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนละกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ กดติดตามมาเยอะๆด้วย ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย